ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีหญิงสาวชื่อแป้ง ซึ่งเธอไม่มีงานทำขอแค่ได้ใช้ชีวิตไปวันๆก็พอ กิจวัตรของแป้งคือเล่นแต่โทรศัพท์ตะโกนด่าพ่อแม่เมื่อพวกเขาเรียกเธอไปทำงานบ้าน แต่งตัวสวยไปวันๆเพื่อออกไปเที่ยวกับเพื่อน สิ่งที่คนเป็นแม่คิดก็คือสอนลูกสอนได้แค่กาย แต่จิตใจเขาเราสอนไม่ได้ วันต่อมาแป้งและเพื่อนๆร่วมกลุ่มกันแว้นมอไซค์ท่อดัง และสร้างความรำคาญเป็นอย่างมาก จนกระทั่งคนในชุมชนขับไล่เธอออกไปจากหมู่บ้าน แป้งเอ้ย ถ้าเอ็งอยู่ต่อไปแบบเนี้ยชุมชนของเรามีแต่ความวุ่นวายออกไปหาทำงานข้างนอกไป หลังจากที่เธอโดนคนในชุมชนขับไล่ออกไปจากหมู่บ้าน รวมไปถึงพ่อแม่ของเธอด้วย เธอจึงนั่งรถไฟมุ่งตรงไปที่พัทยา เพื่อไปหางานทำถ้าในอนาคตฉันได้ดีนะ ฉันจะไม่กลับมาหมู่บ้านห่วยๆนี้หรอกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา แป้งทำงานที่บาร์และได้พบกับเดวิด หนุ่มมหาเศรษฐีชาวดูไบเจ้าของอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจที่หรูหราที่สุดในโลก เขาทั้งคู่ตกหลุมรักกันโดยปริยายณใจกลางเมืองพัทยา แป้งและเดวิดอาศัยอยู่ร่วมกัน สาม เดือนต่อมา I have already made your visa and passport ขอบคุณมากนะคะที่รักฉันรักคุณค่ะ ณ สนามบินสุวรรณภูมิ แป้งและเดวิดตัดสินใจเดินทางไปอยู่ด้วยกันที่ดูไบ พวกเขาทั้งคู่เป็นคู่รักที่เหมาะสมกันมาก เดวิดเซอร์ไพรส์แป้ง ด้วยการจองที่นั่ง First Class และเป็นครั้งแรกของแป้งที่ได้นั่งเครื่องบินเช่นกัน เธอดูมีความสุขและตื่นเต้นมากในเวลาเดียวกัน หลังจากเครื่องบินลงจอดที่สนามบินดูไบ แป้งและเดวิดมีบอดี้การ์ดยืนรออยู่ที่รถตู้ หลังจากที่แป้งใช้เวลาอยู่กับเดวิดที่ดูไบเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น เธอจับได้ว่าเดวิดมีภรรยาอยู่แล้ว และคุยกับหญิงไทยอีกเกือบสิบคน แป้งตัดสินใจเก็บกระเป๋าและเดินออกไปในทันที สิ่งที่แป้งนึกถึงตอนนี้ก็คือหน้าพ่อแม่ ผู้ที่ให้กำเนิดแป้ง และมีความรักที่บริสุทธิ์มอบให้เสมอ แป้งคิดอะไรไม่ออกฟุบไปนั่งบนพื้นและร้องไห้ฟูมฟาย จนกระทั่งตอนนี้แป้งยังคงเดินท่ามกลางเมืองดูไบ มีผู้คนกำลังเดินมากมาย และตัวเธอไม่มีเงินติดตัวสักบาท ในเรื่องราวร้ายๆก็ยังมีเรื่องดีเสมอ แป้งเดินไปเจอสถานทูตไทยในดูไบ หลังจากนั้นเธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับสถานทูตไทยได้รับฟัง กรณีแบบน้องแป้งไม่ใช่เคสแรกนะคะฉันสัญญาค่ะ ว่าจะช่วยส่งตัวน้องแป้งกลับถึงบ้านแน่นอน แป้งอมยิ้มและร้องไห้ด้วยความดีใจ ภาพตัดมาที่แป้ง หญิงสาวชุดเดรสสีแดงกำลังก้าวลงจากรถเมล์และเต็มไปด้วยใบหน้าที่มีความสุข ในบางครั้งชีวิตคนเราอาจจะมองสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเป็นสิ่งไร้ค่า แต่เชื่อสิว่าความรักที่พ่อกับแม่มอบให้ลูกเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและบริสุทธิ์เสมอ อย่าลืมบอกรักพ่อกับแม่ในวันที่คุณยังมีโอกาส อย่าลืมเลี้ยงดูท่านในวันที่คุณยังสามารถทำได้อยู่ และในทุกวันที่คุณกำลังเติบโต รู้หรือไม่ว่าพ่อกับแม่แก่ขึ้นในทุกวันเช่นกัน สุดท้ายนี้ครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าลืมบอกรักคุณพ่อคุณแม่นะคะ